ก็กราบสวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านเลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับร้าน JS เจริญยนต์นะครับอัปเดตรถเข้าใหม่นะ เพียบนะครับว่างทุกคันนะตอนนี้นะครับผม นี่วัยรุ่นยุค 90 นี่เลยนะคอนคอร์ด นี่วันนี้เข้ามาใหม่ก็มีสปรินเตอร์นะครับกับเบลอาร์นะครับ สวยๆเลยนะครับผมนะ นี่ ราคาเริ่มต้น 1,600 บาท ไม่ใช่ 1,900 บาทนะราคาเริ่มต้น นะครับ นี่นะ คันนี้เป็น W175 นะครับผมทะเบียนแท้โอนขนส่งได้เลยนะอันนี้ก็จะเป็นรถลูกค้ารับปั้นนะผมรับปั้นวิบากนะคันนี้เป็น Kawasaki KSR นะครับก็แปลงเป็นวิบากรับปั้นนะค่าแรง10,000เดียวนะครับของซื้อมาเองก็ได้นะครับผม นี่นะครับ สวยๆนะครับ RGV นะครับ Suzuki RGV นะจรวดทางเรียบนะครับทะเบียนครบโอนเหมือนกันนะครับนี่เบลเพิ่งมาเมื่อเช้านี้นะครับผม อะไหล่แท้เดิมเพียบนะครับแล้วก็Yamaha Speed Concorde นี่นะครับ นี่นะครับ 1,900 บาทก็จะเป็น Honda c e l a นะ 1,900 บาทเองนะรถขับใช้งานได้ปกติเลยเครื่องดีด้วยนะครับ ยางหน้ายางหลังเพิ่งเปลี่ยนไว้นะ นี่เอาไปขับเข้าไร่เข้าสวนสบายเลยนะครับ นี่นะเดี๋ยวมาลองฟัง 1,900 ก่อน คุ้มมากนะคันนี้เครื่องดีจัดๆเลย ไฟติดหน้าหลัง นี่ นะก็ 1,900 บาทนะคันนี้เริ่มต้น 1,900 บาทนะครับผม นะครับ นี่นะครับ Honda c e l a 110 cc ไม่มีทะเบียนนะเอกสารเป็นใบซื้อขายนะครับผมมาก็เดี๋ยวไปเริ่มราคากันเลยนะจากแถวหน้าก่อนแล้วกันนะครับคันนี้เป็น Yamaha Concord นะครับ เอกสารครบพร้อมโอนภาษีเต็มไม่ขาดต่อ นะรถคันนี้เก็บงานมาใหม่หมดเลย คันสตาร์ทคันเกียร์อะไรไม่มีเชื่อมนะระบบไฟหน้าไฟท้ายติดปกติแต่ดังนะครับก็สภาพนี้เลย นะครับ สวยๆนะครับผม อุตลูป2ทีใช้งานได้ถังแยกนะคันนี้ก็จะแปลงเป็นคลัตช์แล้วนะครับนี่เห็นไหม เป็นคลัตช์แบบเขาเรียกเป็นคลัตช์ JR ไหมคันนี้น่าจะเป็นคลัตช์ JR นะ เนี่ยสวยๆเลยนะครับ คันนี้นะครับสำหรับ Concord นะครับ RXK 135 cc คันสีแดงคันนี้นะครับ ทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีเต็มไม่ขาดต่อเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันมานะครับเดี๋ยวแจ้งราคา นี่มีการสะบัดให้ด้วยนะเห็นไหม การสะบัดนะครับอาร์มปีเนียมนะสวยๆสวยๆนี่คันนี้สวยจริงนะครับ เดี๋ยวดึงโชคนิดนึงนะครับผม นี่ ไฟหน้าไฟท้ายติดปกตินะครับเครื่องเนียนๆเลย เครื่องดีเลย นี่เป็นไง ล้อทองนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้เบาๆพอนะครับสำหรับนะครับ RXK สีแดงคันนี้นะครับทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีเต็มไม่ขาดต่อผมเปิดราคาอยู่ที่ 26,000 บาท นะครับ 26,000 บาทนะครับ คันต่อมานะคันนี้ก็จะเป็นจิ๊กโก๋หน่อย นะเป็นแต่งสไตล์ถังปาดยุค 80 90 นะคันนี้ก็จะเป็น Yamaha RXK Concord เหมือนกันนะครับ 135 cc นะคันนี้ก็จะจัดเต็มหน่อยนะครับคันนี้ก็มีแต่เล่มอย่างเดียวนะครับไม่มีเอกสารโอนนะครับผม นะครับเครื่องดีนะครับพร้อมขับใช้งานได้เลยคันนี้อุตลูฟ2ทีทำงานถังแยกนะคันสตาร์ทคันเกียร์ไม่มีเชื่อมนะคันนี้นะครับเป็นท่อสแตนเลสด้วยเห็นไหม สวยๆเลยฝาโมโนอีกต่างหากนะคลัตช์ก็เป็นคลัตช์ เป็นคลัตช์ JR นะเหมือนกันเลย2คันนะครับ สวยๆนะนี่จับแฮนด์ก็เป็นงานสร้างงานปีเนียมนี่แล้วก็มีการสะบัดให้ด้วยนะครับนี่นะการสะบัด นะครับ สวยๆนะครับถังปาดมาลองฟังเสียงกันนะครับ ยัดเข้านิดนึงนะครับผม มา นี่เครื่องทีเดียวติดนะครับ เสียงหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบนะครับเสียง อ่ะก็ประมาณนี้พอ นะครับสำหรับ RXK คันนี้นะแต่งเต็มยุค 90 นะครับมีเล่มอย่างเดียวไม่โอนภาษีขาดเกินนะครับผม นะครับคันนี้นะครับขอเปิดราคาที่ 19,500 บาทนะครับ 19,500 บาทนะ RXK สีขาวคันนี้นะครับ สวยๆเลยอ่ะเดี๋ยวมาคันนี้ก่อนนิดนึงนะครับ คันนี้ก็จะเป็นSuzuki Sprinter 110 cc นะคันนี้ตัว SR นะครับทะเบียนครบพร้อมโอนภาษี จะขาดแล้วนะครับเดือนหน้านะครับ นี่นะก็สภาพเดิมๆแห้งๆเลยผมซื้อกับเจ้าของโดยตรงนะแต่คันนี้ ผมได้มาราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะครับแต่รถก็คือสภาพเดิมๆนะ เครื่องดีเครื่องดีคันนี้เครื่องดี นะครับ นี่นะ เห็นไหม นี่สภาพยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ มาลองฟังเสียงกัน นะครับ คันนี้ระบบไฟติดครบหมดเลย เห็นไหมมีแบตเตอรี่ด้วยเห็นไหม นี่ นะครับ ไฟเบรกนี่นะเห็นไหม ไฟเบรกติดครบหมดเลย นี่เรามาลองฟังเสียงกันนะระบบไฟติดครบทุกจุดนะครับสำหรับSuzuki Sprinter นี่ เครื่องดีมากนะเครื่องดีมากๆ เนี่ยเดินเบานิ่งเลย นะแต่สภาพก็คือผมยังไม่ได้ล้างนะยังไม่ได้ล้างนะครับรถเพิ่งมาเมื่อเช้านี้นะครับ กระจกแท้หมดนะครับผม เนี่ยสภาพเดิมๆเลย 100% นะครับ เครื่องดีนะเอาไปขับใช้งานได้เลยนะครับ ไฟหน้าสูงต่ำ นี่นะเห็นไหมไฟหน้าติดครบ นะครับ นี่นะเหมาะ สำหรับสายสะสมได้เลยนะคันนี้นะครับสำหรับ Suzuki Sprinter นะครับทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีเต็มนะครับยังไม่ขาดนะก็สภาพนี้เลยรถพร้อมขับใช้งานได้เลยผมเปิดราคาที่ 15,000 บาทนะครับ 15,000 บาทนะครับผมนะแล้วก็คันนี้นะครับคันนี้เป็น Suzuki TRS 118 cc นะคันนี้เครื่องติดขับได้นะก็ตามสภาพนะคันนี้มีเล่มอย่างเดียวไม่โอนนะครับก็ไปในราคา 4,000 บาทแล้วกันนะครับ รถเครื่องดีนะขับได้เลยนะคือจอดนานนะเดี๋ยวเช็คให้นะครับถ้าจะเอานะครับแล้วก็คันต่อมานะครับคันนี้เป็น Yamaha Speed นะแม็กแท้เดิมโรงงานเลยเครื่องดีมากคันนี้เครื่องดีมากนะทะเบียนครบพร้อมโอนนะภาษีขาดประมาณ2ปีนะครับยังขาดไม่เกินนะอุตรูป2ทีใช้งานถังแยกได้นะครับระบบไฟก็ติดครบหมดทุกจุดนะครับผมคันนี้เอาไป 7,500 บาทแล้วกัน นะยางหน้าหลังมิชลินมาลองฟังเสียงเครื่องกัน นี่นะภาษีขาด66นะครับพฤษภา66มาลองฟังเสียงเครื่องกันนะครับคันนี้เครื่องดีเครื่องดีนะ เดี๋ยวดึงโช้คนิดนึงนะครับผม นี่ มาเดี๋ยวต้องดึงโช้คนิดนึงนะครับ นี่เห็นไหม เครื่องหวานเจี๊ยบนะครับ นี่ระบบไฟติดครบหมดนะครับผมไฟเลี้ยวไฟท้ายติดครบหมดเลยนะครับ แม็กแท้เดิมโรงงานนะครับผม นะครับคันนี้หลักๆเลยก็คือเบรกหลังไม่มีนะ เบรกกระทุ้งไม่มีอย่างเดียว นะ ก็ประมาณนี้นะคันสตาร์ทคันเกียร์ไม่มีเชื่อมด้วยนะครับแม็กแท้เดิมโรงงานนะแล้วก็ยางหน้าหลังมิชลินนะก็ไป 7,000 บาทพอ 7,500 7,500 นะครับ นี่นะครับขาดทุนเลยนะครับราคานี้ขาดทุนเลยนะครับ แล้วก็มาเบลนะคันนี้ก็จะเป็นเบล R 100 cc คันนี้สภาพสวยมาก นะครับทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีเต็มนะครับผมซื้อกับเจ้าของโดยตรงเลยนะครับคู่กับสปรินเตอร์เมื่อเช้านี้เองนะครับวันอาทิตย์นะครับผมนะ นี่ ก็ไปคันละเอาไป 15,000 บาทแล้วกันนะครับสำหรับ Yamaha Bell มีดีตรงไหนมาดูกัน นะ เครื่องดีจัดเลย เห็นไหม เห็นไหม ใครอนุรักษ์ของเดิมเนี่ยคันนี้สุดยอดเลย นะครับ ไฟเฟยครบหมดทุกจุดนะครับคันนี้ก็จะเป็นยางวิบากแล้ว นะครับสวยๆ เครื่องดีมากคันนี้ ไฟติดครบหมด เห็นไหม นี่สภาพยังไม่ได้ล้างนะถ้าล้างสวยกว่านี้อีกแน่นอน ไฟสูงต่ำใช้ได้ปกติ ออฟรัน นี่เห็นไหม เครื่องดีนะ นี่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Yamaha Bell 100R นะครับคันนี้ทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีเต็มไม่ขาดต่อนะก็ไป 15,000 บาทแล้วกันนะครับ นี่นะ หรือใครจะเอายกคู่กับสปรินเตอร์ก็ได้เดี๋ยวลดราคาให้นะครับ คันละ 15,000 ก็เอาไป2คันยกคู่นะกับสปรินเตอร์นะครับ กับสปรินเตอร์ก็ไป 28,000 แล้วกันนะยกคู่ก็ไป 28,000 บาทนะครับอ่ะคันต่อมา คันนี้ก็จะเป็นจรวดทางเรียบนะครับฉายาเขานะครับคันนี้ก็จะเป็นจริงๆแล้วก็จะคือ Suzuki RGV 150cc นะครับทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีขาดเกินนะคันนี้นะ ก็รับประกันการโอนนะครับรถทุกคันเนี่ยผมรับประกันการโอนหมดเลยนะคันที่ผมแจ้งว่าคันไหนโอนได้โอนไม่ได้นะผมรับประกันการโอนนะครับผมคันนี้ RGV นะครับ มาลองฟังเสียงกันนะคันนี้ก็ทะเบียนครบพร้อมโอนนะภาษีขาดเกินนะครับอุตรูป2ทีใช้งานถังแยกได้นะเครื่องดีมากคันนี้เดี๋ยวมาลองกัน นะครับ ข่าวนิดนึงนะครับผม นะครับ คันนี้ระบบไฟไม่ติดนะก็ไปไล่เช็คเอาเองนะแต่เครื่องดีนะครับผมนะครับ นี่ นะครับ เครื่องดีคันสตาร์ทคันเกียร์ไม่มีเชื่อมนะ นี่ เครื่องดีมากนะ RGV เครื่องไม่มีดังเลย ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ Suzuki RGV 150cc นะครับจรวดทางเรียบคันนี้นะครับผมขอเปิดราคาที่ 15,000 บาทนะครับทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีคาดเกินนะครับ 15,000 บาทนะครับสำหรับ Suzuki RGV 150cc นะครับคันต่อมานะคันนี้เป็น Enduro นะครับ 200cc นะดีเป็น DT วางเครื่องไลฟาน200นะเอกสารก็จะมีเล่มโครงนะครับแล้วก็อินวอยเครื่องนะเอกสารครบนะคันนี้ภาษีคาดเกินนะครับ สวยๆเลยนะ คันนี้ใครได้ไปใช้งานคุ้มเลยนะครับล้อหน้าหลังปีเนียมอาร์มหลังปีเนียมนะครับอาร์ม YZ นะอาร์มหลังแล้วก็มีตะแกรงท้ายตะแกรงหน้านะตะแกรงหน้าแล้วก็ตะแกรงท้าย นะคันนี้ก็ระบบไฟติดครบหมดนะครับ นี่นะครับ สวยๆนะสวยๆนะคันสตาร์ทคันเกียร์ไม่มีเชื่อมนะครับผม นี่อ่ะมาลองฟังเสียงกันนะสตาร์ทนิ้วสตาร์ทนิ้วคนนี้อ่ะเดี๋ยวลองระบบไฟก่อนนะครับ แตรนะครับแตร ไฟนะครับไฟ เลี้ยวนะครับติดนะ นี่นะ เอาติดนะไฟติดเอาลองสตาร์ทนิ้วกัน นี่เป็นไง เป็นไง ไฟติดครบหมด นี่ เครื่องดีมากนะไม่ดังเลย ใส่คาบูเอ็นโปนะเครื่อง 200 ซีซี นะครับสตาร์ทมือสตาร์ทเท้าได้ปกติ นะครับ นี่ประมาณนี้เลยเสียงก็ลั่นๆเลยนะครับ นะ สำหรับ Yamaha DT 100 200 คันนี้นะครับDT 200X นะคันนี้วางเครื่องไลฟานนะครับทะเบียนมีเล่มโครงนะครับแล้วก็มี อินวอยเครื่องนะครับคันนี้นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ 27,500 บาท จัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับรถทุกคันจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับมีบริการเก็บปลายทางนะครับมัดจำค่าขนส่งก่อนแค่นั้นเองนะครับหรือมาไม่ถูกนะลูกค้าจับ GPS มาที่ร้าน JS เจริญยนต์ก็ได้นะครับ นะประมาณนี้เลยนะครับ 27,500 บาทนะครับสำหรับ Enduro 200 คันนี้นะครับ แล้วก็คันต่อมานะคันนี้สำหรับพี่ๆท่านใด ที่รักสาย chopper นะ Undouble นะคันนี้ไม่ควรพลาดเลยคันนี้เป็น Honda Phantom 200cc นะครับทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีเต็มไม่ขาดต่อนะครับ ดำๆดุๆนะเครื่องดีนะครับไม่ดังไม่ควันนะเป็นคาบูเอ็นโปนะคันนี้นะครับ เดิมๆโรงงานนะ ยางหน้าหลังพอใช้ได้นะครับไม่ได้ดีมากแต่ก็พอใช้งานได้เยอะนะเห็นไหม นะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้นะมีตำหนิอยู่ตรงถัง นะถัง เห็นไหมถังเขาจะเป็นรอย เป็นรอยสนิมอะไรเงี้ย แค่นั้นเองนะครับมาลองฟังเสียงเครื่องกันนะครับ นี่เห็นไหมเครื่องดีมากนะคันนี้ระบบไฟติดครบหมด นะครับ เดินเบานิ่งเลยเครื่อง นะ นี่นะ ก็ประมาณนี้นะเครื่องนิ่งๆเลยไม่ดังไม่ควันนะครับ ดูเดินเบา นิ่งมากนะครับคันนี้ราคาเบาๆนะครับสำหรับ Honda Phantom 200cc นะทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีเต็มไม่ขาดต่อนะผมขอเปิดราคาที่ 20,000 คันนี้เป็นตัวกุญแจบนนะตัวกุญแจบนปี 2007 นะครับคันนี้ขอเปิดราคาที่ 26,500 บาทนะ 26,500 บาทนะครับสำหรับ Honda Phantom 200cc คันนี้นะครับ ทะเบียนครบขับกลับได้เลยนะครับผมนะหรือจะให้ทางร้านเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่เปลี่ยนหัวเทียนใหม่เช็ค service โซ่สเตอร์ได้หมดเลยนะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ทางร้านก็จะใช้น้ำมันเครื่องเป็นของคัตตอนนะครับ1ลิตรนะครับแล้วก็หัวเทียน NGK นะครับหรือ Honda ก็ได้นะก็จะเป็นหัวเทียนแท้นะแน่นอนนะครับ 26,500 บาทนะครับสำหรับ Honda Phantom อ่ะสองสายก็เดี๋ยวสตาร์ทอีกทีหนึ่งนะ นี่เห็นไหม เครื่องดีเลยนะคันนี้เอาไปขับใช้งานได้เลยนะครับผม 26,500 บาทนี่นะคันนี้สำหรับใครที่ตามหาอยู่คันนี้ ไม่ควรพลาดอีกแล้วนะครับคันนี้เป็นรถคลาสสิกนะเป็นรถใหม่คลาสสิกนะครับคันนี้เป็นของค่ายคาวาซากินะคาวาซากิ W175 นะครับจริงๆแล้ว CC เขาก็อยู่ประมาณ180 cc นะครับ นะก่อนนี้ก็ทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีเต็มไม่ขาดต่อผมซื้อโดยตรงกับเจ้าของเลยนะครับ นะคันนี้ก็สภาพสวยๆนะครับ ระบบจ่ายน้ำมันก็จะเป็นคาร์บูเรเตอร์นะ คลาสสิกเขานะครับ ออกใหม่ๆคันหนึ่งเป็นแสนแสนกว่านะครับคันนี้นะครับแล้วก็ยางหน้ายางหลังดอกแน่นๆเดิมๆนะครับ สตาร์ทมืออย่างเดียวนะคันนี้ นะครับผม นี่สภาพสวยๆเลยนะ เดิมๆแท้โรงงานนะครับ ทะเบียนสวยนะครับ437อุตรดิตถ์ นะครับ นี่นะสภาพกิ๊บๆเลยนะครับตำหนิก็มี ถังบุบตรงนี้หน่อยหนึ่งนะช่วงหนึ่งนะครับ ตรงนี้ นะแล้วก็มีริ้วรอยนะตามการใช้งานเดี๋ยวมาลองฟังเสียงเครื่องกัน นะทดสอบระบบไฟก่อน นี่เห็นไหม แต่ ไฟติดครบหมดนะครับผม เห็นไหม ไฟสูงต่ำ ลองสตาร์ทเครื่องก่อนนะ เวลาสตาร์ทเช้าๆนะรุ่นนี้เราจะต้องดึงโช้คก่อนนะครับนี่เขามีโช้คให้ดึงนะครับดึงโช้คก่อนดึงโช้คขึ้นแล้วก็สตาร์ท พอเครื่อง run เสร็จแล้วก็เอาลง นะเครื่องดีมากคันนี้เงียบๆเลยนะครับ เนี่ย เอาไปพร้อมขับใช้งานได้เลยนะครับผม เห็นไหม เครื่องดีคันนี้เครื่องดีนะครับ นี่ ประมาณนี้เลยอ่ะลองสตาร์ทอีกทีหนึ่ง นี่ ประมาณนี้เลยคันนี้เครื่องดีมากคุ้มมากเหมาะสำหรับราคาเลยนะครับสำหรับ Kawasaki W175 นะครับคันนี้ทะเบียนครบพร้อมโอนนะภาษีเต็มไม่ขาดต่อนะครับผมขอเปิดราคาที่ 29,500 บาทนะครับ 29,500 บาทนะครับขับกลับบ้านได้เลยคันนี้เครื่องดีนะยางหน้ายางหลังกิ๊บๆเลยใหม่ๆเลยนะครับ โซ่สเตอร์นี่ก็ใช้งานได้อีกนานเลยฟันเหลือๆเลยนะครับผม นะ นี่นะ 29,500 บาทมานะครับเดี๋ยวน้องไล่ราคาให้อีกทีหนึ่งนะครับเริ่มตั้งแต่Honda Sela เลยนะป่ะ นะครับสำหรับ Honda Sela นะครับคันนี้ทะเบียนไม่มีนะ เป็นเอกสารใบซื้อขายอย่างเดียวนะครับก็ไปในราคา 1,900 บาท 1,900 บาทเครื่องดีพร้อมขับนะครับแล้วก็คันต่อมานะคันนี้เป็น Sprinter 110 cc นะครับ SR นะครับทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีเต็มนะครับไม่ขาดต่อนะ คันนี้เปิดราคาที่ 15,000 บาทรถสีเดิมโรงงานแท้เดิมโรงงานเลยนะครับ นี่เลย นะครับแล้วก็ต่อมาคอนคอร์ดคันนี้เปิดที่ 26,000 บาทนะครับ 26,000 บาทนะครับทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีเต็มไม่ขาดต่อนะครับสำหรับคอนคอร์ดแดง นะครับแล้วก็ Suzuki TRS 118 cc คันนี้ก็ 4,000 บาท นะครับผม มีแต่เล่มอย่างเดียวนะครับแล้วก็คันนี้นะครับคอนคอร์ดคันขาวตรงคิโก90นะครับคันนี้มีแต่เล่มอย่างเดียวไม่มีเอกสารโอน นะครับคันนี้ก็ไป 19,500 บาทพอนะครับอุตรูป2ทีใช้งานในถังแยกนะครับผม แล้วก็คันนี้เป็น Yamaha Speed นะครับทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีค่า2ปีก็ไป 7,500 บาทนะครับ 7,500 บาท นะครับคันต่อมานะครับคันนี้ก็จะเป็น Suzuki RGV นะจรวดทางเรียบนั่นเองนะครับทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีขาดเกินก็ไป 15,000 บาทนะครับ แล้วก็คันต่อมานะเป็น Enduro 200cc นะก็คือ DT 100X นั่นแหละแล้วก็วางเครื่อง Lifan 200cc เอกสารมีให้ครบทุกอย่างนะภาษีขาดเกินนะครับก็ไป 26,500 นะ 26,500 นะครับ น่าจะ 27,500 อ่ะ 27,500 นะคันแดง 27,500 นะครับแต่ก็คือต่อรองได้นะครับราคาต่อรองกันได้นะครับแล้วก็ Yamaha Bell 100cc นะครับ Bell R คลัตช์มือนะคันนี้ทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีเต็มนะไม่ขาดต่อ นะครับเครื่องกิ๊บกิ๊บสภาพแท้เดิมโรงงานนะครับ 15,000 บาท นะครับ 15,000 บาท ผมชอบมากขับดีมากเบลนะได้เป็นยางวิบากหน้าหลังเลยนะครับแล้วก็คันต่อมานะครับคันนี้ก็จะเป็น Honda Phantom 204 ราคา 26,500 บาทนะครับ 26,500 ทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีเต็มนะครับ แล้วก็คันสุดท้ายนะครับคันนี้ก็จะเป็นKawasaki W175 นะครับทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีเต็มไม่ขาดต่อนะคันนี้ก็เปิดราคาที่ 29,500 บาทนะครับเบอร์โทรติดต่อร้านนะครับผม นะครับ เบอร์นี้เลย 0614917928 นะครับหรือ add ไลน์เบอร์นี้ก็ได้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากซื้อนะครับหรืออยากขายกับร้าน JS เจริญยนต์นะพี่โทรได้ที่เบอร์ 0614917928 นะครับผมยินดีรับซื้อรถทุกรุ่นนะครับรถสวยทะเบียนแท้เนี่ยผมสู้ราคาเลยนะครับมีเท่าไหร่ก็สู้นะส่งมาได้เลยนะครับขอแค่ราคาเนี่ยเราไปต่อกันได้พอนะครับมีมุมให้ผมไปต่อเนี่ยผมซื้อให้ทุกคันนะครับผม นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะสนใจรถพวกนี้นะสามารถมาดูรถที่ร้านผมได้นะครับร้านผมอยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับอำเภอลาดหลุมแก้วนะครับ ตำบลระแหงนะครับหรือมาไม่ถูกเนี่ยพี่ search ใน Google ก็ได้นะพิมพ์คำว่าร้าน JS เจริญยนต์นะครับเดี๋ยวมันก็จะปักหมุดมาที่ร้านเลยนะครับก็เบื้องต้นนะครับก็ประมาณนี้มีรถประมาณนี้นะครับเข้ามาเลือกซื้อกันได้นะครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดนะอยากขายก็โทรมานะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีนะครับ